รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมรู้สึกว่าบางครั้งผมแค่แบบอยากอยากมีที่นอนแค่แบบอยากอาบน้ำอ่ะกูอยากกินกินปกติและนอนปกติเหมือนคนธรรมดาแค่นั้นเอง
ก็เลยพยายามจะสอนเด็กว่าเฮ้ยอย่ามองกระจกเงาให้ไปมองกระจกใสซะมีอะไรที่แย่กว่าเราหรืออาจจะมีอะไรที่ดีกว่าเรา
เธอมาพร้อมกับความน่ารัก เธอมาพร้อมกับความสดใส เธอมาพร้อมกับความดังที่เหนือใคร กาละแมร์พัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกาละแมร์ค่ะหนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องกรุงเทพมหานคร หน้าอย่างนี้นะดิฉันเป็นเด็กกรุงเทพนะคะ หลายคนไม่เชื่อหน้าเป็นเด็กเทพหน้าดูเป็นเด็กต่างๆจังหวัดมากกว่า แต่ว่าเวลาเราเดินทางนะคะเวลาดิฉันเดินทางไปหลาย ๆ เมืองหลาย ๆ ประเทศ ไปดูความแปลกใหม่ อะไรก็แล้วแต่ไปเจอผู้คนวัฒนธรรมอาหารบ้านเรือน แต่สุดท้ายดิฉันก็กลับมาและคิดถึงกรุงเทพทุกครั้ง กรุงเทพเป็นเมืองมีเสน่ห์ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดี ๆ ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ เราให้ทีมงานเราไปเก็บความน่ารักตามมุมต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เชิญชมคลิปแรกค่ะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ เอาของของกะละมังถ้วยถังหม้อไห มาเล่นดนตรีอยู่ตรงหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานคร ในตอนที่เรารอรถเมล์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเครียดเครียดรถติด ก็มีผู้ชายคนนี้ที่มาเคาะถ้วยถังกะละมังหม้อนะเอ้น้อยมันก็เป็นเสียงอันรื่นรมในมุมเล็กๆของกรุงเทพมหานคร ยังมีอีกค่ะ ในระหว่างที่เรารถติด เคร่งเครียดว่าเราจะไปเรียนทันไหม เราจะไปทำงานทันไหม คนที่ทำงานหนัก กว่าใครๆ น่าจะเป็นตำรวจจราจร เพราะฉะนั้นตำรวจจราจรเดี๋ยวนี้เขามีเทคนิคในการโบกเยอะแยะมากมาย ไปดูสน.บางมดโบกรถกันค่ะ นี่มาเป็นแมสคอต เออเอาสิ เออตายมีหัวใจ มีรูปหัวใจ โอ้ตายเอ็นดู อ่ะมีหมุนมีหมุน โอ้ตายโอ้ ต้องแบบแวะถ่ายรูปนะ สน.บางมด น่าเอ็นดูอ่ะ คือตำรวจจราจรอ่ะเหนื่อยอยู่แล้วนะเอาเรานะถ้าไปยืนอยู่กลางสี่แยกนะห้านาทีเราก็จะเป็นลมอยู่แล้วฝุ่นควันนะรถก็โอ้โห ขวักไขว่มากมายแต่นี่ใส่ในแมสคอตอีกอ่ะ คุณเคยใส่แมสคอตกันไหมหัวหนักมาก แล้วตัวนะมันก็แบบว่าห่อหุ้มแล้วร้อนมากและคิดดูเวลาโบกโบกตั้งแต่หกโมงเช้ายันเก้าโมงเช้า เหม็นสุดๆอะคุณนะ แต่รู้สึกว่าได้ข่าวว่ามีสามผลัดนะ เออเปลี่ยนสามคนคนละชั่วโมงสงสารคนชั่วโมงที่สามมากอะ อยู่ในหัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกัน แต่นี่คือความทุ่มเทของตำรวจจราจรสน.บางมดไงที่อยากให้คนขับขี่จะได้ไม่เครียดไงแล้วก็ไปกันอย่างมีความสุขอ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคนกรุงเทพต้องคู่กับรถเมล์เราขึ้นรถเมล์เนาะเออรถเมล์นะบางทีมันก็โอ๊ยเจอคนขับดีก็ดีไปบางทีคนขับโอ๊ยตายแล้วจะตายวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ซิ่งยิ่งกว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายอีกค่ะคุณค่ะแต่ว่ากระเป๋ารถเมล์บางสาย นี่คือปอเจ็ดสิบเก้าความน่ารักของเขามีอยู่ค่ะคุณขาไปดูว่าเขาทำอะไรเชิญชมค่ะ
เมื่อไขกุญแจได้แล้ว แต่ละคนเห็นอะไรกันบ้าง เมื่อถูกถามเช่นนี้ศิษย์พี่จึงขอตอบก่อน โดยเขาแจ้งให้อาจารย์ทราบว่าโธ
เออ
อาจารย์ครับ เมื่อผมเปิดตู้นิรภัยออกมาได้แม้สิ่งที่เห็นน่ะต่อหน้าก็คือเงินจำนวนมหาศาล
เออ
ผมเห็นว่าชีวิตนี้คงไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนี้แล้ว ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่สามารถเปิดตู้ออกมาได้ และเห็นเงินเหล่านั้น การที่ผมอ่านนิทานให้ท่านผู้โดยสารได้ฟังนะครับ
เออ
ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้โดยสารนั้นเพลิดเพลินในระหว่างการเดินทางนะครับ เพราะช่วงนี้การจราจรบนท้องถนนในกทมของเราเนี่ยค่อนข้างติดขัดนะครับ ส่วนผมเองอยู่ในหน้าที่พนักงานเก็บค่าโดยสาร ผมเองก็พยายามที่จะหา เนื้องานใหม่ๆ นอกจากเก็บค่าโดยสารแล้วก็เล่านิทานให้ผู้โดยสารฟัง ให้เกิดการเพลิดเพลินในระหว่างการเดินทางครับ นิทานธรรมบทเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เออ
ถ้าถูกใจท่านขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับนะ
แต่น่ารักเนาะโอ้เล่านิทานให้ผู้โดยสารฟังแต่มือคีบเงินเห็นไหม มือยังคีบเงินไม่ปล่อยเลยเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้โดยสารแล้วฟังเพลินๆน่ะแล้วถึงป้ายที่จะลงแล้วเราไม่อยากลงทำไงอะ เฮ้ยฟังต่อไปอีกป้ายได้ไหมอย่างเงี้ย เออแต่นี่คือความน่ารักและความมีน้ำใจของเขานั่งฟังกันจนหลับไปหมดเลยเมื่อกี้เห็นไหม คอตกกันมาจ้ะ แต่มันก็เป็นความน่ารักในกรุงเทพมหานครนะคะเพราะฉะนั้นใครได้ลองขึ้นปอเจ็ดสิบเก้าแล้วเจอพี่คนเก็บตั๋วคนนี้นะเออเขาก็จะเล่านิทานให้เราฟังแบบนี้ใครมีเรื่องน่ารักน่ารักแบบนี้แชร์กันได้นะคะผ่านทางแฟนเพจของกาละแมทีวีก็ได้ค่ะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้มีปัญหาก็ต้องปรึกษา จ้า